อืม
มีลาภทุกคน
เออแล้วก็ถ่ายเมื่อเช้าเขาก็ถ่ายกล้องไปดูกันแล้ว
เรียกลูก อ่าก็เดินผ่านกล้องอยู่
มาไหว้
หันมาหันมา
เออ
มันเหมือนของจริง
ขอให้ได้ตาม
ออก
ก็
แสดงตัว
สามตัว
มาขอ
ให้เห็นก็ขอ
ตรงๆนี่แหละ
ขมา
ให้ได้จริงๆจริงตรงจริงๆเด้ออ่า
ลูกหลานจะได้มี
จะได้เป็นสะพานบุญ
เงินทองไหลมาทุกคนเงินทองไหลมาเทมาทุกคนถูกคนรวยๆ
ครับ อ่า ถ้าถูกแล้วจะร่วมสร้างกุฏิสร้างหอระฆังด้วยนี่
เออ
อืม
ขอให้ถูกแต่จะถูกมาถูกน้อย
อันนี้ใส่ด้วย
เออ
ก็สวยหน่อยดอกไม้สวยๆให้สวยงามให้เหลืองอันลาม เหลืองเงินเหลืองทองเหลืองทุกอย่างเงินทองก็มาไหลมาเทมา คิดยังไง
รับแล้ว
อันนี้ขันห้าใช่ไหมครับ
ใช่ขันห้าค่ะ
ค่ะทั้งห้านะคะ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ
ภาพส่งไปแล้ว
อืม
แต่ก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม
ไม่เป็นไรเด็กผ่านไม่เป็นไรหรอกเด็กมันไม่รู้เรื่อง
สามสอง
เขาเป็นผู้
อืม
ลบ
จัดการของสหกรณ์สโมสรรถไฟ
เมื่อลบเลยอ่ะ
อ๋อ
ขอให้มีโชคกันทุกคนแหละมามา
แต่เขาก็
อ๋อ
ยาบอกความหน่วยใหญ่พุ่นเนาะ ทั้งสูงเลย
ขันฝาน
จะตัดทิ้งทำไมวะ
โอ้เขาจะปลูกบ้าน
มันหก
คือธรรมดานี่เลย
เพราะว่าขี้เข็บใหญ่หลายว่าเรื่องเรื่อง
อืม
ไม่หัวสื่ออยู่ไสจังไหวเสียใช่หรอป่ะ
ได้เสย
แต่ฉันเห็น
นี่ลอย ลอย
ฉันเห็นเลขแปดนะคะ
อืม
เหมือนเหมือน
มีแปดตัวหนึ่ง
แต่นี่เหมือนทางขึ้นเลยเนาะ
แปดตัวใหญ่เลย
เออทางขึ้นขึ้นไปทางนี้
แต่สุดท้ายพอมาลงก็มาลงทางนี้
แต่มันสมอยู่
ลงทางเดิม
ลงทางเดิม
โอ้แต่ว่าเริ่มเริ่มไปได้นี่
นี่ขึ้นทางนี้นะขึ้นทางนี้แล้วไปเรื่อยขึ้นทางนี้ไปนี่
โอ้เริ่มเริ่มขาขา
ขึ้นแล้วก็มาลงทางเดิม
ไปนี่ แล้วเวลาลงมาลงทางนี้
แต่มองตอนแรกเห็นเลขแปดแปดตัวใหญ่เลยนะ
อืม
อ้าว
ตอนเช้ามาเห็นจ่าๆเลยเป็นเลขแปดจริงๆตอนนี้ก็เห็นลางๆเห็นลางๆ
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วเหรอ
เจ็ดสองด้วย
อ๋อแปดเจ็ดสอง
จริงเนี่ยเจ็ดสองด้วยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มาดูฟังเขานี่
เออเห็นแล้วเนี่ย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 
เออนี่เจ็ดเออเนี่ยแล้วก็เลขสองเนี่ยเออเจ็ดสองเห็นละ
อันนี้สองอ๋อ เอามันออกตัวรถทะเบียนรถ
นานาจิตตังเด้อนานาจิตตัง
น่ะ
อืมอืม
ดูดิมาดูฝั่งนี้เห็นชัดเลย
เมีย ไปใจ
นี่มาดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ว่ามันสิซื้อว่าสิอ่านเอกเด้อ
หมอวอหมอวอร้องจากเลยได้แล้วได้หนึ่งใบตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่ได้มาเจอตัวนี้เขาซื้อหวยไปแล้วหมอวอ
ใครได้ บักอ้อบอ่ะ
ไม่ใช่
ได้
ยังดูอยู่ไม่ยังเสียงเห็นชัดเลยมันอยู่ยังเสียงเห็นชัดเลย
แม่บักโก้นี่บ่ต้องห่วงละตั้งแต่บ่เห็นจังสีแล้วยังได้หลายเห็นจังสีแล้วยังได้หลายค่ะ
โก้ก็ได้เยอะ
ไปมาผู้ซอยมาบอกน้ำกันเด้อผู้ซอยมาส่งกระหลาบกันนี่
ลอยอะไร
ยังเห็นเนี่ยได้
ลุงว่าลอยอะไร
จังเห็นสัตว์นี่
ลูกกบว่าห้อยหยังลูกกบ
แกไม่อยู่บ่ดิ
ก็ล่มเป็นไหมในร่มก่อน
หลายคนกับหลายคนกับหลายอย่างล่ะ
นี่
แปดเจ็ดสอง
อืม ใช่
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง หอยมาสอง
ไม่ได้ห้อยเนาะ ถ้ามันเอาห้อยหลายๆห้อยมาร่วมกัน
แล้วก็ซอย
ยายใจปิดจมูกหน่อย
เออเห็นตัวนี้ เมื่อเมื่อวานนี้ไปซื้อของ
ครับ
ไปซื้อของแล้วก็เอารถกลับมาจอดไว้ปกติตามปกติเหมือนเดิมที่เดิม
ครับ ฮะ
แล้ว
รถล้างอยู่เนาะรถรถเราล้าง
อ่าล้างล้างเมื่อวานล้างเสร็จก็ไปซื้อของไงไปซื้อของแล้วกลับมาก็จอดไว้
อ๋อ ครับ
แล้ว
ติดต่อเข้ามา
ติดต่อกับหลานให้มายกตอไม้ออกให้
อืม
พอหลานมาถึงก็มาดูตอไม้กันว่าเออเราตกลงกันจะเอาตรงนี้นะ
เออไอ โซเฟอร์โซเฟอร์รถรถตักอ่ะ
คนขับแมคโครอะ
อ่า
อะไร
อ่า
มาด้วยมาก็มา
มาเจอ
พอเดินไปตรงรถจอดไว้ตรงตรงตอพอดีไง
ครับ
จอดที่ตอตอไม้พอดีก็เลยเดินไปดูตอกันปั๊บ
ก็ มันก็บอกว่ามาทำไมมาวาดรูปไว้สวยจัง
ไอ คนขับแมคโครเนี่ยของแมคโครถามอ้าวตา
โหไอ้เหี้ย อืม
วาดรูปในรถไว้เหรอ
วาดรูปในรถไว้เหรอ
บอกวาดรูปอะไรไม่ได้วาดอะไรเลยบอก ก็เลยบอกอ้าวดูดิมันลอยลอยตะขาบพวกลอยตะขาบเต็มรถอุ้ยตะขาบอะไรจะตัวใหญ่ปานนั้น <laughs> เออพอดูกันเสร็จก็ออกมาพูดกันพี่น้องลูกชาวบ้านเราก็มาดูกัน
ลูกหลานก็มาดูแล
อ่า
ดูแลก็ว่าให้
ต่างๆนานา
ฝนไม่ตกอ่ะ
หลายคน
ให้แต่ง
ก็เลยเออ
เห็นเห็นเลขได้เลขไหมครับ
ขันแปดขันห้า
เออก็ได้ก็ว่ากันหลายหลายอ่ะหลายหลายอย่างอ่ะเออ
ซื้อซื้อเลข อ่า หลากหลาย
อาจจะมาโปรดโปรดก็ได้
หลากหลาย
มันต้องคิดว่าเกล็ด
นะอาจจะท่านจะ
หลากหลายนะท่าน
พญานาค
ให้มาโปรด
เออ
เหรอ
มามาอันนี้แล้วนะ
อืม
ฮะ
พ่อหลานสาว
ก็มาพูดกันว่าบางคนก็พูดว่า
หลาน
เออ อยู่นี่ใกล้เมรุนะใกล้วัดมี
เออ
อ่า
อ่าสระวัดเมื่อก่อนเนาะไอ
ครับ
หลานสาวฝันอยู่ว่ามันมีพญานาค
ดิพันเนาะ สระวัดตรงนั้นนี่มีต้นเข่งมันก็มีโพรงใหญ่ๆอยู่โพรงหนึ่ง
อีเพ่นเนี่ย
อืม
พระเคยโกหกเด็กว่าเด็กไปเล่นน้ำเดี๋ยวเข้าไปในรูพญานาค
โอ้ก็แม่
อืมอืม
เอา
อยู่
อืม
พอมาเจออย่างนี้ขนหัวลุกเลยบอกโอ้ย
เออเออเออ
แม่
เออ
ขนหัวลุกเลย
มามาโปรดให้
เออ
ใช่ใครเข้ามาดูก็
เลยนะ
อืม
หัวลุกสู้
อ่า
บอกเออ
สองสามแปดสองสามสี่
สวยสวย
ลง
ทั้งผลมาไม่ทั้งผลมาไม่ตีนเลย
อืม
ไม่มีเลย
ทั้งลงตีทางเดียวขึ้น
อืม
เออ
ทางเดียวลงทางเดียว
เออ
อืม
เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ
เจ้ามีหัวเดียว
ปกติการ
ฮะ สองแปดอีก นั่น ได้สองแปด
ได้ครับ
สองแปดครับ
เออ
สองแปดอ่า
ครับ
เออ
เห็น
ข้าง <laughs> หน้าสองอันนี้แปดเออนี่แปด
นั่นแหละมันก็ ก็ยังว่าเหล็กสองนั่นงาม
ไหนลุงดูตรงไหน
สองกับแปดนี่แปดนี่แปดนี่สอง
นี่ไง ดูในโทรศัพท์ชัดแจ๋วเลย
เออ
หัวหนึ่งอืม
นี่นี่หางหนึ่งอยู่นี่หางหนึ่งอยู่โน่น
หมอผุนสองหาง
เออหางมัน
โอ
ติดกันอยู่
สองยานหน้ากาก
้
ไม่น่าจะเป็นสองตัวหรือเปล่าฮะ
สวย
สองตัวไง
ค่ะสองตัวค่ะเหมือนเหมือนขึ้นมา
สองตัวสองตัวมามาคู่
สองตัว
พอดรักกันน่ะ
กัน
สองตัวไงโน่นหางไง
เหมือนขึ้นมาพอดรักกัน
อาจจะไม่ชวนเลยอาจจะไม่ชวนเลย
หาง
อืมเหมือนว่ามา
ถ้าถ้าอย่างนั้นอาจจะ
ก็รู้
พอดรัก
ไม่ชวน
อยู่บ้านสอง
กันอ่ะ
เพราะมันเกี่ยวกันเด้อมันเกี่ยวกันได้นี่เกี่ยวกับออมลำเลย
ตัวนี่นี่นี่ นี่ทางเพิ่นคืนนี่ทางขึ้น
มันจอด
เขามาบอกอะว่ามีอะไร
อาจจะมาผสมพันธุ์กันเนาะ
ใช่ใช่อาจจะไม่ส่วน
อืมนี่มีทางขึ้นด้วย
อืม
นี่หางยายใจ นี่หางไงสองหาง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหาง
พญานาคนี่
สีหัวแม่อยู่สีเห็นมันมีมี
เออ
เริ่มแล้ว
มีตาตาสองตา